สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้ครับได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ RX-78-2 Gundam Beyond Global นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าตัวนี้มันจะเป็น the best of high grade อย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเป็นกันดั้มที่ดีที่สุดนะครับของ High Grade เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันละกัน ว่าความรู้สึกของผมจะเป็นยังไงกับกันดั้มตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาในกล่องนี้กันก่อนนะครับหลังจากที่เราประกอบเจ้าตัว Beyond Global ตัวนี้เสร็จนะครับอ่าเราดู detail กันไปด้วยเลยนะ ชิ้นแรกนะครับก็คือโล่นะครับอ่าเพื่อนๆดูสังเกตดู detail นะครับ นี่เขาแยกสีแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆมาค่อนข้างดีนะครับในส่วนของโล่นี่ก็จะสามารถนำมาติดกับแขนของเจ้าปู่ Beyond Global ตัวนี้ได้ แล้วก็ติดด้านหลังของ backpack ตรงนี้ได้นะครับดูรายละเอียดของโล่นะครับก็ค่อนข้างสวยงามดีนะครับแล้วก็ เรียบๆอาจจะมีลวดลายของ panel line น้อยไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราสังเกตนะครับนี่เป็นจุดที่เขาแยกสีมาให้ถือว่า ทำมาได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับนี่สำหรับตัวโล่นะ นี่ดูด้านหลังนะครับดูรายละเอียดที่เขาให้มาค่อนข้างครบครบเลยนะครับแล้วก็นี่สังเกตดูอย่างอย่างตัวหมุดตัวน็อตอย่างนี้นะครับหรือตรงส่วนสีเหลืองที่ แยกเข้ามาอย่างนี้หรือหรือตรงเส้นตรงนี้นะครับที่เป็นสีน้ำตาลตัวนี้ก็คือ เขาแยกมาให้เลยนะครับโดยเราไม่ต้องแบบมาติดสติกเกอร์มาอะไรนะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น beam rifle นะครับก็จะมี detail รายละเอียดที่ ก็พอประมาณนะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เรียบๆหรูๆสวยๆนะครับเหมือนของ high grade ทั่วๆไปนะครับก็มีจุดขยับนิดนึงนะครับสำหรับ beam rifle ก็จะเป็นตรงนี้นะครับตรงเป้านี่ เป้าเล็งศูนย์เล็งนะครับที่สามารถขยับได้นะครับนิดนึงนะครับก็มาให้เจ้าปู่ Beyond Global ถือได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของมือนะครับก็จะมีเสริมมาให้นะครับนอกเหนือจากที่ติดอยู่ที่ตัวหุ่นสองตัวนี้นะนะครับที่เป็นแบบกำหมัดนะก็จะมีเนี่ยแบบที่เป็นมือแบนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ลักษณะที่เป็น เหนี่ยวไกปืนแบบนี้นะครับแถมมาให้นะครับ เอฟเฟกต์ part แสงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ beam saber นะ beam saber ก็จะมีมาให้สองชิ้นนะครับ นี่สองชิ้นก็จะสามารถนำมาเล่นกับ ด้านหลังนี้นะครับที่จะเป็นด้ามดาบของ Beyond Global สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาประกอบกับ ตัว part เอฟเฟกต์แสงได้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ให้มาหนึ่งคู่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นในส่วนของตัวโมเดลนะครับปู่ Beyond Global นั่นเองนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของตัวหุ่นกันครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับ detail ของตัวหุ่นนี่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับผมค่อนข้างชอบนะก็คือรูปแบบเขาจะออกแบบมาให้เป็นแบบกันดั้มที่เป็นสมัยใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็ ที่เป็นปู่ถ้าเป็นปู่ดั้งเดิมเนี่ยคือรูปร่างเขาจะตันๆนะตันๆแล้วก็หนาๆนะครับแต่ตัวนี้เขาจะทำให้มันแบบดูผอมเพรียวนะครับเพรียวบ้างนะครับก็มันจะดูสมส่วนดูหล่อดูเท่ขึ้นนะก็ไม่ไม่ตันเท่าไหร่นะครับแต่บางคนเขาก็อาจจะชอบแบบว่า origin นะดั้งเดิมดั้งเดิมนะครับแต่ผมค่อนข้างชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างเนาะนะครับสำหรับคนที่เขาแนะนำมานะครับผมเขาแนะนำผมมาว่าตัวนี้มันค่อนข้างดีนะเขาบอกว่าจุดขยับนี่ถือว่า perfect เลยนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับสำหรับจุดขยับของเจ้าตัวนี้ผมว่ามันขยับได้มีองศามีแบบมิติที่แบบมันเยอะมากเลยนะได้ขยับได้แบบอิสระเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Beyond Global ตัวนี้นะครับมาดูทีละจุดกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของหัวเนี่ย นี่หมุนได้ รอบนะแต่ว่าก้มเงยก็ได้นิดหน่อยเพราะว่ามันจะติดตรงกระบังคอนะครับแต่ในส่วนของแขนนี่ ขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับหมุนได้ อ่ะประมาณนี้นะครับ งอได้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่างอได้สุดนะ ในส่วนของข้อต่อมันก็จะเป็นแบบสอง step เหมือนกันนะครับ กางได้ออกแบบนี้เลยนะครับสามารถเอามาจับอย่างนี้ได้ด้วยนะนะครับจับดาบด้านหลังได้แบบนี้นะครับซึ่งข้อจำกัดของ high grade นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันมันทำอย่างนี้ได้ยากเหมือนกันนะสำหรับ หุ่นตัวอื่นๆที่เป็น high grade นะครับแต่ว่าตัวนี้ ไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับสำหรับจุดขยับตรงนี้นะครับซึ่งองศาในการขยับขนาดนี้นะครับหุ่นตัวอื่นนี่ทำได้ยากเหมือนกันนะครับนี่ ครับตรงส่วนของแขนซึ่งถ้าใครเอาตัวนี้ไปเล่นนะครับแบบชอบจัดท่าจัดทางอย่างนี้ผมว่าจัดท่ากันมันเลยนะครับแบบนี้ในส่วนของลำตัวนะครับสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้นะครับ นี่แต่ว่าก้มหน้าก้มหลังไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ นี่ในส่วนของกระโปรงนะครับสามารถ ขยับได้แบบนี้นะครับตัวนี้ก็ฟรีอิสระเหมือนกันนะตรงกระโปรงหน้านะครับ ด้านข้างก็ ขยับได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ได้นะ ด้านหลังก็ได้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนึงนะครับตรงส่วนขาเนี่ย ได้เยอะนะครับได้เยอะเพราะว่ามันมีจอยตรงนี้ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ต้องลองประกอบกันดูนะครับแล้วก็งอได้สุดแบบนี้เลย นะครับตรงส่วนขา คือขยับได้เยอะขยับเพลินน่ะถ้าคนที่จัดท่าชอบจัดท่าทำ action ต่างๆนี่ผมว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ นี่ทำได้เยอะเลยนะครับตัวนี้นะ ตรงส่วนข้อเท้านะครับก็มีขยับได้งอซ้ายขวาได้นะครับงอขึ้นงอลงได้แบบนี้นะครับ จุดขยับผมว่าสุดยอดนะผมว่าถือว่าให้เต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์มันก็ค่อนข้างสวยด้วยนะนะครับ นี่สำหรับเจ้า Beyond Global โอ้โหเท่ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของจุดขยับนะครับ ในส่วนของความรู้สึกหลังการประกอบนะครับดีไซน์ของตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับความรู้สึก แรกเลยนะครับความรู้สึกตอนต่อของผมนี่คือผมรู้สึกฟินมากเลยนะนะครับคนที่ชอบต่อเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมเหมือนกันสำหรับการต่อเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งตอนต่อเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมต่อ Entity Gate อะที่แบบแยกสีมาครบๆเลยแล้วก็ต่อง่ายนะครับต่อง่ายนะครับเหมือนต่อ Integrate แต่ว่าคุณภาพดีกว่า Integrate เยอะนะครับ นี่นะครับแล้วก็จุดขยับที่มันดีมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีแผง พี ซี นะไม่มีแผง พี ซี นะครับเป็นเอ่อเป็นชิ้นส่วนพลาสติกไปทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยไม่มีแผง พี ซี ที่อ่อนนุ่มมาให้นะครับนี่สังเกตดูนะครับเขาแยกสีมาค่อนข้างครบนะครับผมแล้วก็การประกอบต่างๆเนี่ยเนี่ยดูเขาแยก แยกทุกชิ้นเลยนะ แยกทุกชิ้นเลยซึ่งสติกเกอร์ที่มีมาให้นี่ก็มีแค่ดวงตาอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนอื่นๆนี่จุดอื่นๆนี่คือเขาแยกสีมาหมดเลยนะครับแต่ถามว่า perfect ไหมสำหรับผมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ก็อย่างว่านะอยู่ที่คนชอบมากกว่านะครับแต่พูดถึง ในส่วนของภาพรวมนะครับทั้งจุดขยับทั้งการแยกสีแบ่งสีดีไซน์ต่างๆนี่ผมว่า ให้เต็มสิบเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าถามถึงความชอบไหมก็ น่าจะมีตัวอื่นที่ชอบกว่านี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกแต่ละบุคคลนะนะแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต่อเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคือเริ่มต่อแล้วติดอะเริ่มต่อแล้วจะชอบกันพลาอะไรประมาณนี้ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็มันต่อง่ายนะครับแล้วก็แยกสีมาแค่ประกอบนะครับตัดเส้นนิดๆหน่อยๆก็สวยงามมากๆแล้วนะครับสำหรับปู่ Beyond Global นะครับถ้าคนที่จะเริ่มผมว่าตัวนี้เหมาะเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ Beyond Global ตัวนี้ก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะครับแล้วก็มีจุดขยับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่า เป็นตัวที่ราคาสมน้ำสมเนื้อนะนะครับเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต่อนะครับราคาก็ไม่แรงมากนะครับ สำหรับปู่ Beyond Global ตัวนี้นะครับจะว่าดีที่สุดไหมนะครับสำหรับผมก็ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของผมนะเพราะว่ามันมันยังมีตัวที่ผมชอบมากกว่าอยู่อีกนะครับ อย่างยกตัวอย่างเอเรียลนะผมว่าผมผมชอบเอเรียลมากกว่านะครับ ด้วยความที่จุดขยับของเอเรียลเนี่ยผมว่ามันแน่นนะแต่ว่าของปู่ Beyond Global เนี่ยถึงจุดขยับมันจะอิสระเยอะนะครับผม ด้วยความที่มันอิสระเยอะนี่แหละผมว่ามันมันมันทำให้มันมีบางจุดที่มันหลวมมันขยับได้เยอะก็จริงแต่มันก็จะมีบางจุดที่มันหลวมอยู่นะครับ แต่ถ้าในแง่ของความสมบูรณ์แบบนะครับของตัวโมเดลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีไซน์พลาสติกจุดขยับต่างๆนะครับ ความขอบเขตในการขยับของมันเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมถ้าเป็นคนที่ต่อกันพลาเนี่ย หรือมือใหม่หรือคนที่ต่อกันอยู่แล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับควรจะมีเป็นอย่างยิ่งนะ นี่จุดขยับมันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับความรู้สึกในการต่อของผมนะสำหรับตัวนี้ผมว่าถ้าคนที่ชอบ ต่อเนี่ยระหว่างการต่อเนี่ยผมก็จะคิดไปเรื่อยเลยนะคิดไปด้วยนะว่าทำไมเอ๊ะทำไมแม่งทำดีจังวะ <laughs> มันทำมาดีจริงๆครับความละเอียดนะครับความใส่ใจในชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยในตัวโมเดลนะครับ จุดที่เชื่อมต่อต่างๆเนี่ยคือเขาแยกมาอย่างชัดเจนนะครับอย่างดีมากๆเลยนะครับเป็นกลไกต่างๆที่อยู่ในตัวโมเดลเนี่ยคือ เนี่ยอย่างส่วนไหล่เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นจอยชิ้นเดียวนะไม่ได้เป็นจอยชิ้นเดียวที่ประกบกันก็มีอยู่ สามสี่ ชิ้นนะประกบกันนะครับถึงทำให้มันขยับได้เยอะขนาดนี้นะครับกลไกนี่ทำมาโคตรดีเลยนะครับ ก็กึ่งๆจะมีโครงในด้วยตัวนี้นะ นะอาจจะไม่เป็นโครงในที่แบบ ครบเหมือน Master Grade นะครับแต่ก็เหมือนกึ่งๆจะมีโครงในอยู่ทำให้จุดขยับนี่มันค่อนข้างสุดยอดเลยนะตัวนี้นะครับก็ยอมใจนะครับยอมใจคนออกแบบเหมือนกันนะถือว่าสุดยอดจริงๆตัวนี้นะครับ จะว่าเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบไหมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วผมว่านะครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวที่ชอบที่สุดไหมของผมก็ยังไม่ใช่นะครับก็มีจุดที่ติเหมือนกันก็คือสีนี่แหละนะครับส่วนจุดขยับต่างๆผมไม่ตินะก็อาจจะมีจุดหลวมบ้างนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสีเนี่ยผมว่า มันยังจืดๆชืดๆอยู่นะครับผมก็ มันออกดูซีดๆเลยนะนะครับถ้าเป็นสีแบบที่มากับพร้อมพลาสติกของมันเลยเนี่ยมันดูซีดๆอยู่นะครับผม อ่ะสรุปกันเลยนะครับปู่ Beyond Global ตัวนี้นะครับในแง่ความสมบูรณ์แบบทั้งหมดเนี่ยผมว่าตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับแต่ในแง่ความชอบเป็นความชอบส่วนตัวนะในแง่ความชอบของผมผมยังชอบ เอเรียลมากกว่านะครับอ่าผมชอบกันดั้มเอเรียลมากกว่านะครับตัวนั้นก็จุดขยับแน่นดีนะครับแล้วก็จุดขยับถึงจะ อาจจะไม่สู้ตัวนี้นะครับแต่ว่าคือจุดขยับมันแน่นนะแต่ตัวนี้ผมว่ามันยังอ่อนๆนิดนึงนะบางจุดนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็มารีวิวเจ้าปู่เพียงเท่านี้นะครับปู่ Beyond Global นะครับ ถ้าใครชอบผมว่า ควรจะจัดเป็นอย่างยิ่งนะตัวนี้นะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ